แรมซี่มั่นใจโยเคเรสกลับมาถล่มตาข่าย โซเชียดาดไม่ทนปลดฟรานซิสโกมีผลทันที
สนับสนุนโดย แอท พี เอ เค สองสี่ ลุ้นมันลุ้นสนุก ครบจบทุกความมัน แอท พี เอ เค สองสี่
อารอน แรมซี่อดีตกองกลางอาร์เซนอลมั่นใจว่าวิกเตอร์โยเคเรสจะกลับมายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเท โยเคเรสฟอร์มไม่ดีนักในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะวูฟ สองถึงหนึ่ง โดยตลอด แปดสิบเอ็ด นาทีที่อยู่ในสนามเขายิงเข้ากรอบเพียงหนเดียวเท่านั้น ทำให้ตอนนี้เขายิงประตูไม่ได้มานาน ห้า เกมทุกรายการ เมื่อถูกถามว่าเขาคาดหวังอะไรมากกว่านี้จากโยเคเรสหรือไม่ทางแรมซี่ตอบว่าใช่คุณคงอยากคิดแบบนั้นแต่ผมประทับใจกับการเคลื่อนที่ของเขามากความมุ่งมั่นในการทำงานของเขายอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่าเขาสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมายให้กับแนวรุกด้วยความเข้มข้นในการเล่นของเขา ประตูจะตามมาเองและผมมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่สโมสรไปอีกหลายปี สิ่งสำคัญที่สุดคือการเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง และสร้างความอันตรายให้กับแนวรับเสมอ เพราะผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังเขามีคุณภาพมาก พอที่จะส่งบอลให้เขาหรือส่งบอลทะลุช่องให้ได้ เขาจะได้โอกาสในการทำประตูอย่างแน่นอน เซคิโอ ฟรานซิสโกกลายเป็นอดีตของราอันโซซิดาหลังทีมดังแคว้นบาสยืนยันการปลดเทรนเนอร์วัย สี่สิบหก ปีออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ รานโซซิดายืนยันการปลดเซคิโอ ฟรานซิสโกออกจากตำแหน่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังเทรนเนอร์วัย สี่สิบหก ปีทำงานมาเพียง ห้า เดือนนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมารับไม้ต่อจากอิมานอนอันกวาซินในช่วงซัมเมอร์ตามรายงานจากมาก้า การประชัยคารังต่อจิโรนา หนึ่งถึงสอง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ฝ่ายบริหารของราอันโซซิดา ที่ไม่อดทนต่อการทำงานของเทรนเนอร์วัย สี่สิบหก ปีโดยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินของโจกิน อาปรีบาย ประธานสโมสร และเอริก เปรโตส ผู้อำนวยการกีฬาก่อนมีการยืนยันการปลดฟรานซิสโกอย่างเป็นทางเมื่อวันอาทิตย์ รานโซซีดาตัดสินใจปลดเซคิโอ ฟรานซิสโกออกจากตำแหน่ง โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งเขาจะไม่ดำรงตำแหน่งเทรนเนอร์ทีมชุดใหญ่ต่อไปส่วนผู้ช่วยโยซูริบาสก็จะไม่อยู่ในตำแหน่งต่อไปเช่นกัน รานโซซีดาขอแสดงความขอบคุณต่อความเป็นมืออาชีพความพยายาม และความมุ่งมั่น ที่เซคิโอ ฟรานซิสโกแสดงให้เห็นทั้งในช่วงเวลาที่เขานำทีมชุดใหญ่ และตลอดหลายปีที่เขาอยู่กับสโมสรของเรา ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในอะคาเดมี่ของเรา ซึ่งเขาทำงานโค้ชมานานกว่า สิบเอ็ด ปีเขาเป็นคนสำคัญในขั้นตอนสุดท้ายของการฝึกนักเตะ ในอะคาเดมี่ของเรานอกเหนือจากการเลื่อนชั้นที่ประสบความสำเร็จกับทีมชุดเซและซานเซ่แล้วนักเตะหลายคนที่อยู่และจะได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ต่างก็ผ่านมือเขามาตลอดเส้นทางนั้น รานโซซิดาขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต ทั้งชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานขอให้โชคดีเซคิโอ ตามรายงานระบุว่ายอนอันโซเตคีเทรนเนอร์ทีมชุดเบจะก้าวขึ้นมากุมบังเหียนชั่วคราว โดยจะนำราอันโซซิดาดบุกเยือนเอลเดนเซ่บนเวทีโกปาเดลเรรอบ สามสิบสอง ทีมวันอังคารนี้ ส่วนบรรดาตัวเต็งที่อยู่ในข่ายพิจารณาของราอันโซซิดาดมีหลายราย ทั้งเปเยกริโน มาตาราโซ ติอาโกมอตตา ลุยกาเซียปลาซา และฟรานซิสโกคาบิกาเซียปิเมนตาเป็นต้น เพื่อนๆคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ